มีอะไรในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรสกาแฟ แน่นอนย่อมต้องมีกาแฟ กาแฟอาราบิก้ามีคาเฟอีนต่ำเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นกาแฟสดหอมละมุน เป็นผลิตภัณฑ์แบบออร์แกนิกไร้สารปนเปื้อน ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน จี เอช พี คือ Good Hygiene Practice เป็นการผลิตที่ถูกสุขลักษณะสะอาดปลอดภัยต่อการบริโภค สารให้ความหวานคือซูคราโลส หวานมากกว่าน้ำตาล หกร้อย เท่า แต่พลังงาน ศูนย์ เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังใช้ครีมเทียมจากน้ำมันปาล์ม ไม่มีไขมันทราน สารสำคัญที่ทำหน้าที่ต่างๆมีดังนี้ หนึ่ง กลุ่มบล็อกแป้งบล็อกไขมัน หนึ่งจุดหนึ่ง สารสกัดจากถั่วขาว มี ฟาซิโอลามิน ลดเอนไซม์อัลฟาอะไมเลส ทำให้ ลดการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล ลดการสะสมไขมัน หนึ่งจุดสอง สารสกัดจากเปลือกส้มแขก มีกรดไฮดรอกซีซิตริก ซึ่งมีส่วนช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันและลดความอยากอาหาร โดยจะไปยับยั้งเอนไซม์บางชนิดที่ร่างกายนำมาใช้ในการสร้างไขมัน อีกทั้งยังไปเพิ่มเซโรโทนินทำให้หิวน้อยลง หนึ่งจุดสาม สารสกัดจากกระบองเพชร มีสเตอรอลไกลโคไซด์ ทำให้ ลดความอยากอาหารลดคอเลสเตอรอล กระตุ้นการเผาผลาญ ช่วยดักจับไขมัน ล้างพิษกำจัดของเสีย สอง กลุ่ม burn แคลอรี่ สองจุดหนึ่ง สารสกัดจากชาเขียว มีแคทิซิน ทำให้กระตุ้นการเผาผลาญไขมัน มีสารกลุ่มโพลีฟีนอล ช่วยต้านอนุมูลอิสระ มากกว่าวิตามินซี หนึ่งร้อย เท่า มากกว่าวิตามินอี ยี่สิบห้า เท่า เพิ่มการกำจัดสารพิษ สองจุดสอง สารสกัดจากเมล็ดกาแฟสด หรือเมล็ดกาแฟที่ไม่ผ่านกระบวนการคั่ว Green Coffee Bean ซึ่งมีค่าสารอาหารสูงกว่าเมล็ดคั่วอย่างมาก มีกรดคลอโรจีนิกแอซิด chlorogenic acid ซึ่งมีคุณสมบัติยับยั้งการดูดซึมไขมัน ทำให้เพิ่มการเผาผลาญไขมันในตับ และลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดซึมเศร้า ป้องกันอัลไซเมอร์ สองจุดสาม ไฟเบอร์อินูลิน จากชิกอารี มีบิฟิโตแบคทีเรียม ไบฟิโดแบคทีเรียม ทำให้ เพิ่มโปรไบโอติก ในลำไส้ดูดซึมสารอาหารดีขึ้นขับถ่ายดีขึ้น กำจัดของเสียในลำไส้ สาม กลุ่มวิตามิน ประกอบด้วย วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง บำรุงสมองและประสาท สายตา หัวใจ เม็ดเลือด กล้ามเนื้อ ผิวพรรณเส้นผม สรุปสารสำคัญที่กล่าวมาทั้งหมด ทำให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรสกาแฟนี้ บล็อกแป้งไขมันช่วยการเผาผลาญ ดีท็อก และมีวิตามินที่จำเป็นสำหรับร่างกาย อย่าให้ใครบอกว่าคุณพลาดในการดูแลสุขภาพ ไม่ขายโปรดสมัครสมาชิกฟรีแล้ว ค่อยซื้อสินค้าโดยตรงกับบริษัท สนใจรับฟังความรู้เกี่ยวกับสุขภาพความงามการตลาดออนไลน์ เข้ากลุ่ม ไลน์ โอ เอ ลิงก์อยู่ข้างใต้วิดีโอ